สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านนะครับที่อยู่ในช่องนี้มีฮานะครับ ช่องนี้มีฮานะครับมีข่าวดีว่าเราจะปล่อยเพลงใหม่กันแล้วอีกไม่นานนี้นะครับ
ค่ะ
มีชื่อเพลงว่า หมดใจ หมดใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีชื่อเพลงว่าหมดใจเราจะปล่อยเดือนมกรานะครับเดือนมกรานี้ ประมาณวันที่เท่าไหร่ดี ประมาณวันที่เท่าไหร่ดี วันเด็กนี่วันที่เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ว่าเสาร์แรกของเดือน
เสาร์แรกของเดือนดูปฏิทินหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใน ปากกา
พูดคุยทักทายกันนะครับในช่องนี้มีฮา สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูปฏิทินให้
เรามีเพลงใหม่นะครับที่จะ มานำเสนอ ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันก็ เดือนมกรานี้นะครับเต็มรูปแบบนะครับชื่อเพลงว่าหมดใจ
เสาร์แรกของเดือน
เสาร์แรกของเดือนเดือนมกรา นะครับผมจะปล่อยวันเด็ก
วันที่สองทันไหม
วันที่สองไหนอะ
วันเด็กวันที่เก้าค่ะ
วันที่เก้า
วันที่เก้ามกรา
วันที่เก้ามกรา วันวันตรงกับวันอะไรอะ
ตรงกับวันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ที่เก้ามกรานะครับผมจะ ปล่อยเพลงใหม่มีชื่อเพลงว่าหมดใจนะครับ บ่าวเอกเหล็กโคนแหล่งใต้ได้ไหมได้ครับได้ครับได้ครับ
แหล่งใต้ได้ค่ะ
เล่นกายเล่นไทยนี่จัดเพลียเลยแหละ
สวัสดีค่ะ ใส่แหวนหล่อจัง
เดี๋ยวเปิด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 เรื่องก่อน วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้า มกราสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
อ่า อ่า เราจะมีเพลงใหม่ใหม่มานำเสนอกันนะครับ ชื่อเพลงว่า หมด ใจ
เร่งตายก็ได้ค่ะ
ไหนเปิดตรงไหน ไม่มีอะไร อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน มันไม่มีอะไร ให้ฉันมองเห็น เลย ไม่ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงไหนของในช่องนี้ไม่รู้เลย ว่ามันไปอยู่ตรงไหน ในเมื่ออยู่กันไม่ได้ ไม่รู้อยู่กันสาย อยู่แล้วมันไม่บายใจ เลิกไปซะเลยดีว่า หมดใจครับผม อ่าชื่อเพลงว่าหมดใจนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะ ทุกคน นะครับฝากด้วยฝากด้วยในนี้ในช่องนี้มีฮาตอนนี้ช่องนี้มีฮามีคนติดตามอีกไหมครับเนี่ย มีคนยังติดตามอยู่ไหมครับยังมีคนยังแชร์ผมอยู่ไหมครับ วันที่เก้ามกราครับผมเก้ามกรานี้นะครับ เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
เนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่นะ
ทำไมมันขึ้นแบบนั้น
สองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะวันที่เก้ามกราคมค่ะ ชื่อเพลงว่าหมดใจ
ไม่หมดใจ
ชื่อเพลงว่าหมดใจนะครับ
ไม่หมดใจ
เพราะไหมผมร้อยฟังนิดนึงแล้วเมื่อกี้
ไม่บุกกา บุกกาดู
อ่า เพลงนี้มันจะ อ่าเกี่ยวกับการที่ว่า อ่าความรักนะครับอยู่กันไม่ได้แล้วก็ ต้องเลิกกันไปนะครับเพราะว่าในเมื่อ ความรักมันไม่ลงตัวนะครับเราก็ต้อง แยกทางอันนี้มันเป็นเป็นธรรมดาของมนุษย์มนุษย์เรานะครับ
นี่เสร็จแล้วอ่ะ
อ่า
ออกเลยเหรอ
อืม ไอ้ไม่ต้องไปกดเลยเดี๋ยว โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วย ชื่อเพลงว่า
หมดใจ
หมดใจวงเหล็กโคนนะครับจะปล่อยในวันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้าเดือน มกรา
มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีหน้านะคะ
นะครับ อืม ในเมื่ออยู่กันไม่ได้ ไม่รู้อยู่กันไส อยู่แล้วมันไม่บายใจ เลิกไปซะเลยดีว่า เพราะไหม ถือว่าใช้ได้อยู่ยังมีคนติดตามผมอยู่อีกไหมครับเนี่ยในช่องนี้ถ้ามีคนติดตามเนี่ยแชร์ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เพราะ
วิดีโอนี้มันแชร์ได้ไหมครับ ไหนดูยังไงอ่ะในไลฟ์ในไลฟ์เนี่ย
ดูในไลฟ์ใช่ไหม
เดี๋ยวกดช่องนั้นกดสลับช่อง อ๋อนั่นน่ะนั่นน่ะแวบๆมา นั่นน่ะ เออก็ถือว่าโอเคอยู่นะดูได้
ไหนมีสัญญา
ยังยังมีอยู่นะ เอฟ ซี ยังมีอยู่นะ คนดูอยู่ในขณะนี้มันมันมันกี่คนนะครับเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าคนใช่ไหมครับเนี่ย ผมดูไม่เป็น <laughs>
ดูจากช่องนู้นเลย
เนี่ย นะพี่นะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับเนื่องมาจากว่าผมก็มีพวกสื่อ ที่ว่าพึ่งพาได้ก็คือพวกพี่นะครับ นะครับไม่มีนักข่าวแล้วก็ไม่มีสื่อวิทยุไม่มีสื่อทีวีโทรทัศน์นะครับก็มีพวกพี่ในอ่า YouTube นี่แหละครับ นะครับ นะผมก็ปล่อยในช่องนี้ชื่อว่าเพลง หาหมดใจนะครับ นะ ยังติดตามผมนะถ้ากดติดนะยังติดตามผมนะครับกดแชร์ผมด้วยแล้วก็อ่า อ่าขอฝากไว้ด้วยนะครับในใจทุกๆคนเพราะว่า
วันที่เก้า
เก้ามกราคมสองห้า
หกสี่
หกสี่นะครับ เพลงนี้ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบอยู่กันไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ ความรักมัน มันถึงเวลานะครับ คนเรามันถึงเวลามันไม่ใช่ว่า ดีเสมอไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคไม่มีอะไรมากวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะปล่อยเพลงชื่อเพลงว่าหมดใจนะครับฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปก่อนนะครับนะกดตรงไหนอะเนี่ย กดอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ อ่ะ